นี่ก็เป็นการทดลองปลูกหมากทุเรียน อยู่นำบ้านนอกคอกนาบ้านเฮา อยู่วัดวาอาราม ทดลองปลูกเพื่อว่ามันจะเป็นต้นขึ้นมา อีก 4-5 ปีอาจจะได้กิน อาจจะได้รับประทาน บ่ต้องซื้อราคาแพง เพราะว่าหมากทุเรียนซุมื้อนี้ราคาหน่วยหนึ่งก็ต้อง 300 กว่าบาท กิโลละ 160 บาท ขนาดก็ลองมาทดลองปลูกเบิ่ง ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ ปลูกอยู่นี่ละ อยู่วัดบ้านทับไฮ ตำบลโสกแสง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะ ปลูกได้สิพอเดือน เดือนกว่าได้ล่ะนี่ก็ได้ ลองปลูกเบิ่งก็ติดอยู่ได้ล่ะ ปงยอดแล้วนี่ ถอดยอดออกมางามเติบแล้วนี่ ปลูกบ่หลายดอก ปลูกเทิงหมากม่วงเทิงหมากทุเรียน ปลูกหมากทุเรียนทั้งหมดเจ็ดต้น แล้วก็ปุ๋ย เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ ก็รู้สึกว่าสิงามเติบแล้วนี่ ก็เลยลองถ่ายวิดีโอออกมาเบิ่ง เพื่อว่ามีผู้ใดสนใจอยากปลูกลองเบิ่ง แต่ว่ากล้าต้นทุเรียนก็ซื้อมาต้นละ 130 บาท